นี่เดี๋ยวมาดูซ่อมคดีตัวนี้กันบ้างนะ <coughs> ออนได้ไหมโอเค ออนได้เสียงก็วุบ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 ดูนะโอ้ยควันออก ควันออกมาด้วย นะ นี่ ก็ต้องมีอะไรช็อตแน่นอนละ ไล่หาดูสิมันมาจากไหน โอ้โหไอซีไฟย่องไฟย่อย เดี๋ยวลองอีกทีนึง นะ นี่ดันออนได้ หาพี่ลอก คืนออกไหม มีอะไรออกเลย ก็เดี๋ยวมาไล่ตั้งแต่ เรื่องไฟย่งไฟย่อยไฟหลักให้ครบ แล้วแผงไดตรงนี้ชอบพังมากนะตัวนี้ ร้อนจี๊ดเลย ถอดแผงไดมาทำด้วย นะ พวกไอซีนี่ พวกไดโอดตามิเนี่ยเปลี่ยนให้หมดก่อนเลยนะ เนี่ยแผงไดเนี่ยนะ เปลี่ยนตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย เปลี่ยนให้หมดก่อนนะ อันนี้นะหลังจากเปลี่ยน ตรงนี้ไปแล้ว 1D 2D ไปแล้วนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกตัว 2ตัวนี้ นี่ตามพอดีหน่อยวางเอียงๆเวลาว่างขยับมันตรงซะนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนของให้ครบก่อน อันนี้เนี่ยใส่ไปแล้วนะ ขยับก่อนนะ ออนดูนะ ไฟเขียวออกอยู่หรือเปล่า แดงเขียว ขึ้นเอาขึ้นออกที่ไม่เห็นในหน้าจอนะนี่ออกแล้ว นะ นะ ผมปิดก่อน นะ เบาวอลลุ่มไว้ก่อน ตอนใหม่ เอาโทรหาแล้วมาใส่ก่อน ว่ามันจะใช้ได้หรือเข้าโหมดทำลายตัวเอง วิดีโอไม่ได้กดพักไว้เสียงก็ มันจะรบกวนหน่อยบ้านติดถนน เอ แป๊บน่าจะใส่ลำโพงก่อน ที่จะทำการลอง พอลองเสร็จผมก็จะประกอบเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอน ประกอบลงซิงนะเพราะว่าต้องทำ หลายอย่างงานคานเป็นร้อยๆเครื่อง นะ ส่งกันมาทั่วประเทศ ได้บังไม่ได้บัง อ่ะลองออนใหม่ ลูกปืนออกอยู่ เสียงหายไม่มีเลย มันดังแล้วนะผมเปิดเสียงพระเข้าไว้นะ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแนวทางซ่อมคาร์ดีไส้นี้นะเนี่ย การ ลุกขึ้นไม่ออกเป็นเนี้ย AC ไทเตอร์นะแล้วก็เดี๋ยวหาพัดลมเป่าด้วยบอร์ดเนี่ยชอบร้อนร้อนร้อนมากๆร้อนมากมาย นะถ้ามาพัดลมเป่าเดี๋ยวก็พังอีกตายอีกนะ ดวงนะแดงโปรเทคมา ไฟแดง เราไฟเข้าก่อนลองดู ต้น จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ฝึกซ่อม นะ เหมือนเดิมส่วนหนึ่งเอาไว้ลูกค้าดู จริงไว้ดูเองนี่แหละ ลืมจำไม่ได้ว่าทำอะไรลงไป งานซ่อมเยอะเกิน ลองออนดู ใบไม้ติดสีแดง แดงด้วยเขียวด้วย สองอันเลย หลอดไม่ลุกกระแสไม่กิน ออนไม่ได้ เดี๋ยวขยับก่อน เดี๋ยววัดไฟดูก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ไหนยังไง ทิมกาวเขาไว้ จ่ายไฟไว้สักแป๊บแล้วควันยังไม่ออก โอ้ไฟตกหมด หลอดเริ่มลุกมาแล้ว นะ มองไม่เห็นหลอด นั้นไม่มีการทิ้งกระแสอยู่แล้วแดงอยู่นะ นี่ก็จะมืดเดี๋ยววัดหาตัวเสียเลยดีกว่าต้องไม่เสียแน่นอนนะการแบบนี้ ไฟ12เหลืออยู่5โวลต์6โวลต์เอง นะ เป็นเหมือนกันมองไม่เห็น นะ น่าจะธรรมดานะเปรตไม่พังแต่ไฟพังครับพุดพัง มองก็ไม่เห็นทีนี้ มันมีเอาพุทฝั่งนี้พังอยู่แล้วนะเนี่ยชุดหนึ่งละ ดูฝั่งนี้มั่ง เห็นเคมิเตอร์ป้าไม่รู้เห็นไม่เห็นก็ กะเอานะ คร่าวๆก่อน ยังไงก็ต้องรื้อมา พิมพ์มองไม่เห็น เป็นอยู่ฝั่งนี้แน่นอนนะ ตอนนี้ เนี่ยตัวเสียตัวเดียวลองปลดออกแล้วนะลองออนดูนะ ปึ๊บ นี่ ลูกปืนออกด้วยนะนี่ก็เสียตัวเดียว นะฝั่งออกอยู่ไหม นี่เดี๋ยวไปแปะไปด้านบนเลยนะมันถอดออก แล้วก็มาเคลียร์ด้วยสังเกตเนี่ยเห็นไหม ไอ้ขาเกตมันงอกแงกแงกแงกหลุดได้นะมันสั่นจนหลุดตะกัวร่อนแล้วนะตัวนี้นะ จะเสียไม่เยอะนะเสียเท่านี้นะ บางเครื่องก็เท่านี้บางเครื่องก็เป็นเยอะนะ นี่หลังจากใส่เฟสลงไปแล้วก็ออนได้ปกติแล้วนะ นี่ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นเครื่องนี้เท่านี้พอนะไปเจอกันคลิปอื่นบ้างนะ